สวัสดีค่ะ ยามเช้า ยังไม่เจ็ดโมงเลยค่ะ คุณยายลงสวน ขอให้มีใครดูยายขอให้ตอนตอนนี้นะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ ลูกหลานเป็นคนดีครอบครัวมีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะยายมากินกาแฟ นี่ <laughs> วันนี้ยายยายกินนอกสถานที่ยายต้องมาลดมาลดพวกพวกนี้ที่ยายลงมาละลงตอนเย็นเมื่อวาน อ่า อ่าที่ที่นู่นนะคะ ที่บ้านยายไม่ไกลนะยายเดินมากัน อ่าเพราะบ้านยายเป็นบ้านสวน บ้านสวนนาไร่ อันอันนี้ของที่ยายเก็บวันนี้ฝนทำท่าจะตกนะ ไม่รู้ยายจะกินทันไหม <laughs> เออยายกินเรียกฝนอ่ะ อือฮึ เชื่อไหมฝนตก <laughs> เชื่อไหมฝนตกแล้ว คุณยายนี่เฮงจริงนะ ไม่ต้องรดน้ำเลย ชาสดค่ะเมื่อเช้าไปตัด โอ้ยขอกินลูกหนึ่งก่อนนะที่รักนะ โอ้ย ขอบคุณสวรรค์ ฝนตก มันยายจะไปละ กลัวกลางฝนบ้านเรามันไม่เหมือนที่อื่นเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ให้รวยรวยนะคะที่รัก ฝนพรำ ดูสิ <laughs> เราจะมารดต้นไม้ใช่ไหม อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ